ความรักน่ะ ถ้าเปรียบถึงรสชาติก็เป็นความหวานของช็อกโกแลต เหล่าผู้คนน่ะปรารถนาที่จะได้รับช็อกโกแลต ฮะ ถามถึงผมน่ะเหรอ ผมน่ะ ไม่ต้องการมันหรอก สิ่งที่เรียกว่าช็อกโกแลตน่ะ เธอ เธอ เราขอช็อกโกแลตนั้นได้ไหมอะ
ไม่ ไม่ได้นะคะชช็อกโกแลตนี่น่ะ รุ่นพี่เป็นคนอุตส่าห์มาให้กันกับมือเลยนะคะ เพราะงั้นเนี่ย ให้ไม่ได้หรอกนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ
หืม แล้วต้องให้หรือไง อยากได้ก็ลองมาแย่งดิ
จะจะเอาช็อกโกแลตเหรอ เอาตังค์มาก่อนดิ เอาตังค์มา
เอ๊ะ ช็อกโกแลตเหรอ เออเพิ่งหมดพอดีเลยอะ เอาสติกเกอร์สองอันไปก่อนได้ไหม ขอโทษนะ
อยากได้สินะ ฉันไม่ให้หรอกนะ แต่ฉันกินมันเข้าไปแล้วนะสิ
อะอะอะไรกันเล่าถ้าอยากได้น่ะ ก็ไปซื้อเองสิ
นายน่ะ ไม่เหมาะจะเป็นเจ้าของช็อกโกแลตของฉันหรอก
เอ๊ะ จะบ้าเหรอ ให้ฉันเอาช็อกโกแลตให้เนี่ยนะ ถ้าอยากได้อะก็ไปซื้อเองสิ ฉันน่ะมีแฟนแล้ว
อืม อยากได้ช็อกโกแลตงั้นเหรอ มาขับจากปากฉันสิ
ช็อกโกแลตอะไรนั่นน่ะ ไม่มีให้หรอกนะคะ
อยากได้ช็อกโกแลตงั้นเหรอ อ่า ขอโทษนะ พอดีว่าฉันให้แค่ผู้หญิงเท่านั้นน่ะ
แต่แต่เดี๋ยวนะทำไมต้องมาแย่งช็อกโกแลตของฉันด้วยล่ะ ฉันไม่มีอะไรจะกินอยู่แล้วนะ อย่ามาแย่งกันสิ
<laughs> ขอช็อกโกแลตกับข้างั้นเหรอ ทำให้อ้อนวอนกว่านี้หน่อยสิ น่าขยะแขยงจริง
ถ้าอยากได้ขนาดนั้นละก็ นายก็ลองเข้ามาแย่งดูสิ
อะขอขอขอโทษนะคะ คุคุณคือใครคะ อะเอ๊ะ อ่าจำได้แล้ว ไม่ไม่สิ อยากอยากได้ช็อกโกแลตเหรอคะ ขอขอโทษนะคะ ไม่มีหรอก
งั้นก็เอามือข้างนี้ของนายมาแลก ได้ไหมล่ะ
ฮะ ช็อกโกแลต หยุดเลย หยุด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  เรื่องเนี้ยถือว่าเราไม่เคยพูดกัน ได้ยินไรหงุดหงิดชะมัดย่า
ช็อกโกแลตน่ะเหรอ ไม่มีให้แกหรอก ไปซะไอ้โรคจิต
ฮ่าฮ่าช็อกโกแลตน่ะเหรอ ฉันน่ะก็ไม่มีหรอกอย่าแต่แต่ว่านะ ถ้าอยากกินช็อกโกแลตอะไรนั่นแล้วก็กินพี่ชายดูแทน
อยากได้ขนาดนั้นเลยเหรอเนส อ้อนวอนสิ
นี่ก็ตื้อจังเลยนะ ช่วยขอช็อกโกแลตด้วยใบหน้าโรคจิตโรคจิตแบบนั้นได้หรือเปล่า มันเห็นแล้วน่าขยะแขยง
ถ้าพูดถึงรสช็อกโกแลตน่ะ ก็คงมีทั้งความหวาน และความขมอยู่ในตัว นี่แหละคือความรัก ยังไงผมน่ะก็ไม่ต้องการมันหรอก บาย คู่รักทุกคน ขอให้มีความสุขของวันวาเลนไทน์นะ ฮะ นี่ผมตายแล้วงั้นเหรอ หืม เธอเป็นใครน่ะ อืม อย่างน้อย ขออีกสักครั้ง โปรดมอบช็อกโกแลตให้ผมเถอะ
ฮะ เอ่อ ช็อกโกแลตของฉันงั้นเหรอ เออ คือว่า เอ๊ะ
ไม่